เซ็นยกบ้านให้ฉันหน่อยได้ไหม
กูเคยบอกมึงหรือได้มึง
ถ้ากูไม่ได้มันก็ต้องไม่ได้อะไรเลย
Must Be Movie สวัสดีครับ วันนี้ผมชวนเพื่อนๆมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังใหม่จากค่าย GDH อย่างวิมานหนาม หนังได้แรงบันดาลใจจากความไม่เท่าเทียม และนำเสนอผ่านมุมมองผ่านวิสัยทัศน์ผู้กำกับอย่างพี่นฤเบศกูโน โดยในวิมานหนามจะเริ่มเล่าจากตัวละครทองคำ ตัวละครของคุณเจฟ ซาเตอร์ ที่อาศัยอยู่ในสวนทุเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนกับแฟนของเขาอย่างตัวละครที่มีชื่อว่าเสกตัวละครของคุณเต้ยพงศกรเมตตาลิกานนท์ ซึ่งทั้งสองตัวละครนี้ก็พยายามอย่างมากครับที่จะหาเงินมาปิดหนี้ที่ดินของสวนทุเรียนที่ถูกเอาไปจำนองไว้ซึ่งเขาก็ทำสำเร็จครับด้วยความพยายามนี้ทั้งคู่ดีใจเป็นอย่างมากแต่ทว่าความสุขนั้นก็อยู่กับเราไม่นานเมื่อเสกต้องพบเจอกับอุบัติเหตุไม่คาดฝันและอุบัติเหตุครั้งนี้ได้พรากชีวิตของเสกไปตลอดกาลและหลังจากที่เสกเสียชีวิตทรัพย์สินต่างๆที่อยู่ภายใต้ชื่อของเสกก็ถูกโอนย้ายกรรมสิทธิ์ไปสู่คนในครอบครัวของเสกโดยชอบธรรมแต่นั่นไม่ใช่ทองคำที่ได้รับไปนะครับแต่กลับเป็นตัวละครแม่ของเสกอย่างแม่แสงตัวละครของพี่สีดา พัวพิมลที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในสวนทุเรียนแห่งนี้พร้อมกับตัวละครหมูตัวละครของคุณอิงฟ้า วราหะ แถมพ่วงมาอีกหนึ่งตัวละครอย่างจริงนะตัวละครน้องชายของหมูที่รับบทโดยคุณเก่งหฤษฎ์ บัวย้อยและนั่นเองแหละครับเป็นเหตุผลที่ทองคำจำเป็นต้องหาทุกวิถีทางเพื่อทวงสิทธิ์ในการครอบครองสวนทุเรียนกลับมาให้จงได้สุดท้ายแล้วใครจะเป็นผู้ครอบครองวิมานหนามแห่งนี้ผมชวนเพื่อนๆไปพิสูจน์ต่อในโรงภาพยนตร์นะครับ
คนแบบพวกเราอะจะโง่ยกทุกอย่างให้ผู้ชายไม่ได้หรอกนะ
ชีวิตลูกก็เหลือแค่สวนทุเรียนแล้วอะแม่
เอาละครับเข้าสู่ part ของการรีวิวกันบ้างสำหรับวิมานหนามใน part แรกผมจะขอพูดถึงเรื่องของตัวละครและ character ถือว่าผมเองเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยครับเพราะว่าใน part นี้ตัวละครหลักทั้ง3ตัวละครไม่ว่าจะเป็นเจฟอิงฟ้าหรือแม่สีดาเนี่ยได้ถ่ายทอดสภาวะทางอารมณ์บุคลิกภาพของตัวละครนั้นๆออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากครับที่ผมต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าถ้าเพื่อนๆผ่านงานหนังของ GDH มาเนี่ยมันจะมีบางเรื่องครับที่เรารู้สึกว่า character มันค่อนข้างที่จะซ้ำกับเรื่องที่ผ่านๆมาและอาจจะไม่ได้มีจุดเด่นอย่างชัดเจนเท่าที่ควรแต่ต่างกับในวิมานหนามที่3ตัวละครที่ผมพูดไปข้างต้น ต่างมีจุดเด่น มีอุดมการณ์และมีวิธีการที่ไม่เหมือนกันครับ และด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละตัว มันเลยทำให้หนังเรื่องนี้มีความกลมกล่อมของตัวละคร และเคมีที่ดูแล้วสบายตามากเลยครับ เอาละครับ เดินทางมาถึง part ที่ 2 กันบ้าง กับเรื่องของพล็อตแล้วก็เนื้อเรื่องครับ แน่นอนครับว่าหนังเรื่องวิมานหนามเนี่ยถูกสร้างขึ้นด้วยโจทย์ของความไม่เท่าเทียม และหัวใจหลักของโจทย์ในหนังเรื่องนี้ก็คือสวนทุเรียนที่ทุกตัวละครต่างก็อยากได้มาครอบครองไว้เป็นของตัวเอง โดยที่หนังก็ได้นำเสนอแง่มุมของการพยายามเป็นเจ้าของครอบครองสวนทุเรียนนั้นของแต่ละตัวละคร ซึ่งผมมองแล้วก็ดูเหมือนว่ามันเป็นส่วนประกอบที่ค่อนข้างลงตัวครับ เพราะว่าเหตุผลที่แต่ละตัวละครนำมาใช้พูดถึงภายในหนังเนี่ย มันก็ค่อนข้าง make sense และก็ทำให้คนดูสามารถเข้าใจความต้องการของแต่ละตัวละครได้เป็นอย่างดีครับ และแน่นอนครับถึงแม้ว่าเราจะเห็นในตัวอย่างภาพยนตร์ว่าหนังเองพยายามจะสื่อถึงความไม่เท่าเทียมทางเพศ แต่ผมขอย้ำไว้ตรงนี้ครับ ว่ามันไม่ใช่แค่ความไม่เท่าเทียมทางเพศ แต่มันยังรวมถึงความไม่เท่าเทียมแบบ overall เป็นภาพรวมเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งใน part นี้ถ้าจะตอบคำถามของโจทย์ของความไม่เท่าเทียมแล้ว ผมถือว่าหนังเรื่องวิมานหนาม สอบผ่านแบบไม่ต้องสงสัยครับ อีกเรื่องของวิมานหนามที่เราต้องชมครับ นั่นก็คือถึงแม้ว่าเราจะได้เห็นการเชือดเฉือนในการแย่งสวนทุเรียนแค่ไหน หนังยังคงเพิ่มรสชาติเข้าไป เพื่อไม่ให้คนดูรู้สึกจำเจจนเกินไป โดยการใส่โมเมนต์โรแมนติกลงไปบ้าง มันก็เลยทำให้หนังมีรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับ เอาล่ะครับ มาฟังสรุปภาพรวมของหนังเรื่องวิมานหนามกัน ถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วกังวลว่าหนังจะมีความน่าเบื่อหรือเปล่า ผมบอกเลยครับว่าไม่น่าเบื่อเลย เพราะว่าเราจะได้ลุ้นและเอาใจช่วยตัวละครตลอดทั้งเรื่องครับ แถมนอกจากนี้เรายังได้ดูการฟาดฟัน ชิงไหวชิงพริบของตัวละครทอง และตัวละครหมูอย่างดุเดือดเลือดพล่านครับ และสำหรับวิมานหนาม ผมขอให้คะแนนไว้ที่ 9 เต็ม 10 ครับ และถ้าจะต้องสรุปเหตุผลของการให้คะแนนเท่านี้ ผมสรุปมาเป็นข้อแบบสั้นๆได้ทั้งหมด 3 ข้อครับ ข้อแรกก็คือหนังสามารถตอบโจทย์ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาได้ ข้อ 2 ก็คือนักแสดงแต่ละคนค่อนข้างที่จะคุณภาพมากครับ ในเรื่องของการแสดง และข้อ 3 อันนี้ส่วนตัวผมชอบเป็นพิเศษนะครับ ก็คือเรื่องของ background sound เพลงประกอบ ดนตรีประกอบในแต่ละฉากที่ถูกใส่เข้ามาเพื่อเพิ่มความลุ้นระทึกในจังหวะที่มันเหมาะสมจริงๆครับ ผมกล้าพูดเลยครับว่าวิมานหนามเป็นหนึ่งในแนวทางใหม่ของหนังไทยที่มีความน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนไปดูมาแล้ว คิดเห็นอย่างไร คิดเหมือนผมไหม ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับ และก่อนจะลาจากกันไป ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Must Be Movie ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
แต่นี่เป็นของโลกกูมึงเจาะจมูกเป็นควายอย่างเงี้ยมึงถึงพูดอะไรไม่เข้าใจไง